สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ นี่เห็นน้องไหมคะ น้องเฮงเฮงกับน้องรวยรวย <laughs> เงี้ย เดี๋ยวหันให้ดู เดี๋ยวหันให้ดูชมหน้า หันให้ดูชมหน้า นี่ น้องเฮงเฮง น้องรวยรวย นี่ชมหน้าน้อง นี่ นี่ นี่คือน้องรวยรวย ลืมตาแล้วนะคะ นี่ <laughs> น่ารักที่สุดเลย นี่ค่ะ นี่ อ้าว ไม่หันดูกล้องซะแล้ว นี่ ไฟส่องตา เดี๋ยวปิดไฟแป๊บมึง นี่ค่ะ โอ้ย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  นี่คือน้อง น้องรวยรวยนะคะ เป็นแมวสามสี ให้ยังมานี่ยังมานี่ นี่ นี่คือน้อง น้องรวยรวย เดี๋ยวดูน้องเฮงเฮงหนุ่มรูปหล่อ นี่ยังหลับอยู่เลย นี่ค่ะ ยังหลับอยู่เลย นี่ นี่ หนุ่มรูปหล่อ นี่เห็นไหมคะ หนวดสวยจังเลยคิ้วก็สวยนี่ นี่ หนุ่มรูปหล่อ หนุ่มรูปหล่อของยาย นี่เห็นไหมคะ นี่ น่ารักไหม เฮงเฮง น่ารักไหมลูก หนุ่มรูปหล่อ นี่ค่ะ นี่ นี่คือน้องรวยรวยกับน้องเฮงเฮงนะคะ สองคนเลย เอาหันมา นี่จ้า หันมาจ้า นี่ค่ะ น้องเฮงเฮงกับน้องรวยรวย น้องแมวคนสวยน่ารัก ไปไหนต้องพกไปด้วย อุ๊ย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  เขาจะเป็นแมว แมวสามสีนี่ เป็นแมวจามฉี่น่ารักน่ารักแมวน่ารัก นี่ โอ้ย ดูแม่เขานอน แม่เขานอนหงาย นอนหงายท้องเลย กินนมกันดิมากินนมกันนมกัน นมกันเลย นี่ เนี่ยไม่กินนมเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย อันนี้คนสวยนี่ ไอ้เจ้ารูปหล่อนี่ชอบเล่น นี่ อาจจะชอบเกาะมือแล้วนะคะ เขาชอบเล่น เขาชอบเกาะมือ ไม่กินนมแล้วเนี่ย ไม่กินนมแล้ว เนี่ย อุ้ยไอ อุ้ยจามด้วยเหรอ หนูจามด้วยเหรอ เนี่ย หนูจามด้วยเหรอ จับมือกันแล้วเนี่ย ฮะ จับมือกันแล้วเหรอ ฮะ หนุ่มรูปหล่อ เนี่ย น่ากัดพุงไหมอะเนี่ย ฮะ เนี่ย หนุ่มรูปหล่อเนี่ย เนี่ย หนุ่มรูปหล่อท้องพุงป่อง <laughs> ท้องพุงป่อง เปิดไฟส่องตาแล้วไม่ยอมเลย โวยวาย นี่ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาอัปเดต น้อง เฮงเฮงกับน้องรวยรวยนะคะ ก็จะอัปเดตตลอดไปนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ที่บ้านลูกสาวนะคะ ที่คลองหนึ่งคลองหลวงปทุมนะคะ ก็เอาน้องมาด้วย สองตัวเลย สามตัวทั้งแม่ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เขาลืมตาแล้วนะคะ เล่น เริ่มเล่นนะคะ นี่ เขาจะเริ่มเล่น เริ่มรู้จัก เริ่มเล่นนะคะ นี่ นี่อีกตัวนี่ ชอบเล่นชอบหัวนี่ นี่เห็นไหมคะ นี่เขาไม่กินหรอกแต่ชอบเล่นนะคะ เนี่ย เนี่ย น้องเฮงเฮงนี่จะชอบเล่นมาก นี่ น้องรวยรวยนี่จะนอนอย่างเดียวนี่ หนุ่มน้อยนี่ นี่หนุ่มน้อยนี่ <laughs> วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ